คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้รู้สึกเหมือนกันไหมครับ ว่าเกม Free Fire เนี่ยไม่มีอัปเดตของใหม่เข้ามาเลยนะครับ ปกติช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยเขาจะมีอัปเดตใหม่เข้ามารัวๆนะ แต่ว่าอาทิตย์นี้นี่เงียบมากเลย สงสัยเขาอาจจะเก็บอัปเดตใหญ่ไว้ช่วงสิ้นเดือนนะครับ เห็นว่ามีประกาศช่วงสิ้นเดือนกุมภาจะมีอัปเดตใหม่มาเร็วๆนี้นะครับ ก็ดีเหมือนกันนะ นานๆอัปเดตทีนึงจะได้พักบ้างอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าอัปเดตเข้ามารัวๆนี่ก็รีวิวไม่ทันกันเลยทีเดียวนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันต่อครับ ไปลุยกันต่อกับชุดเก่าก่อน ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ผมใส่เล่นในคลิปที่แล้วนะครับ โดยเสื้อเนี่ยจะเป็นชุดประจำตัวละครของพี่กล้านะ กางเกงนี่เป็นสตรีทซอมูไรนะครับ รองเท้าพี่แจ๊สสีแดง ทรงผมซูเปอร์ไซย่าแล้วก็แว่นสีชมพูนะครับ ไปลุยกันดีกว่าชุดเก่าเราก็เก่าได้ และจังหวะนี้ลงมาที่หลังคาเมืองพีค และได้ เอ็ม พี สี่สิบ มาหนึ่งกระบอก และนั่นใครมันวิ่งลงเนินไปแล้วน่ะ อย่างไวเลยไอ้สอง และตรงนี้ใครแล้วมายืนยิ้มอยู่ริมหน้าต่าง แม่วิ่งหลบเข้าไปได้เมื่อตะกี้โดนไม่เต็ม ไปไหนแล้วล่ะ ฮัลโหล <laughs> มีจะสวนเล็กน้อยอ่าจะจะสวนจะสวน แก๊งหมวก แก๊งหมวกฟางเหรอหืมหืมแก๊งแก๊งหมวกฟางเหรอหืมรู้จักไหมพี่ก้าหมัดอัคคี สังเกตผ้าที่พันที่แขนพี่ก้านะครับ อันนี้ไม่ใช่ผ้าธรรมดานะ มันเป็นผ้าเจ็ดป่าช้านะครับ ปลุกเสกโดยหลวงปู่ซิ่งวัดทิ้งโค้ง เดี๋ยวขอพันลำแป๊บพี่ก้า เมื่อกี้เกือบแตกเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไป เฮ้ย แล้วทำไมในพีคมันเงียบจังเลยอะเนี่ย เมื่อกี้ก็ลงกันเยอะอยู่นะ โอ้ กระจัดกระจายกันหมดและนั่นใครมันวิ่ง ใครมันวิ่งถือปืน วิ่งถือปืนกลางถนนนะฮะ นอน นอนไปก่อน นอนไปก่อนนะ ไอ้สอง เฮ้ย วิ่งมาครึ่งทางแล้วมีการเลี้ยวกลับอีกไอ้นี่ เลี้ยวไม่ทันแล้วพวก วิ่งมาขนาดนี้ <laughs> มันก็ต้องวิ่งต่อ โอ้ย หมดจัง มาคนเดียวเหรอ เมื่อกี้เขาแค่น็อกนะครับ ยังไม่แตกนะ เดี๋ยวขอนั่งย่องแถวๆนี้แป๊บ เฮ้ย มีคนสับปืน มีคนสับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงพลาด ยิงพลาด ยิงพลาด เดี๋ยวขอจู๊กก่อน ขอจู๊กพันยาแป๊บหนึ่ง ไอตัวนี้เขารู้แล้วว่าผมอยู่ด้านบนนะครับ แอบก่อน อุ้ยแล้วที่มา มาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่งเหรอฮะ มาอีกหนึ่งเหรอ แตกไปก่อนนะ ไอหัวหน้าแก๊ง เดี๋ยวรอดักไอตัวเมื่อกี้แป๊บหนึ่ง เขารู้ว่าผมอยู่ด้านบนน่าจะขึ้นมาชาร์จนะครับ เพราะว่าเขามีสเปซไง นี่มาจริงด้วย ชุดราตรีเลยจ้ะ ราตรี เอ้า ว้าว เอาว้าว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  ชุดชุดลาตีเหรอฮะโอ้โห โดนไปสองหมัดแตกเลย บอกแล้วมันไม่ใช่หมัดธรรมดาระดับพี่กล้าหมัดอัคคีเอ้ยเอ้ยปึ๊บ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 โอ้โหหลอยหลังพี่ก้า โอ้นี่จ่อยิงข้างหลังขนาดนี้ยังว่าวอีกเหรอเพื่อน เอาปืนอะไรมายิงเนี่ย ซองสั้นป่ะโอ้จริงด้วยทั้งตัวมีซองสั้นกระบอกเดียว นึกว่าจะไม่มีคนนะครับแต่ก็โผล่มาทีละคนสองคนและตอนนี้ล่อไปหกคิวแล้วนะครับ และทางฝั่งรั้วขาวยังยิงมาอยู่ เฮ้ยเขายิงกันอยู่นี่ว่า นั่นไงเห็นคนละวิ่งอยู่หลังรั้วขาวนะครับพี่ก้าพี่ก้าต้องไปสังเกตการซะหน่อยยิงกันโดยไม่มีรับเชิญได้ยังไง แม่ยิงกันนี่ไม่เรียกเลยขอไปเล่นด้วยคนได้ไหมอ้าวแล้วแล้วแล้ววิ่งออกมาแบบนี้วิ่งออกมาแบบนี้และเลี้ยวกลับเข้าไปเอายังไงยังไงอย่ามายืนมองมายืนมองวิ่งดิครับวิ่งดิครับเอ๋โอ้แล้วมีตามมาชาร์จด้วยมีตามมาชาร์จ มีมาชาร์จน็อกไปก่อนนะน็อกไปก่อนนะเอาแล้วยังไง เอาดึงดึงเอามาดึงอะไรตอนนี้ซ้ำด่วนซ้ำด่วนซ้ำด่วนซ้ายยิงมาซ้ายยิงมาพี่ก้ายกขวาหลบไปเอาแล้วหลังรั้วหลังรั้วเอาหลังรั้วมาอีกหนึ่งเอาแล้วซ้ายยังไงกระโดดมาสเปดสปงสเปดสปุกดิกปะปิยองกุ๊บกุ๊บและทางฝั่งบ้านฟาร์มทางฝั่งบ้านฟาร์มรัวซ้ำเลยรัวซ้ำเลยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวนะเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งชั้นสอง น็อกไหม น็อกเปล่า น็อกเปล่าไม่แน่ใจยังไม่น็อกนี่หว่ายังอยู่ ยังอยู่เหรอจ้าเข้าหัวไปเด้โอ้ยคานแอบไปได้ซะก่อน อุ้ยบทชบาก็มาพร้อมกันแป๊บหนึ่งนะขอพิกาตั้งสติแป๊บหนึ่ง ใจเย็นนะไอ้สองยาหมดตอนนี้ยาไม่มีเลย โอเคอุ้ยคนนี้ยาอย่างเยอะครับไอวอยาสเปซกวาดมาให้หมด เอาให้อิ่ม โอ้เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นปืนใกล้เป็นสเปซละกันนะครับส่วนปืนไกลเอาเป็นอะไรดีอะตอนนี้มันมี เอ็ม โฟร์ อะ เอ็ม โฟร์ ก็เอามาก่อนละกันเอา เอ็ม โฟร์ มาก่อน โอเคไอ้บ้านชั้นสองแตกไปแล้วนะครับหลังบ้านฟาร์ม ขอเก็บของกันแป๊บโอ้สกาก็อยากเล่นนะครับ เห็นสกาแล้วน้ำยาใหญ่ ปืนรัวที่สุดพศนี้ แป๊บหนึ่งนะขอจัดของก่อนเดี๋ยวค่อยเลือกปืน เอา เอส เอ็ม จี ทิ้งไปนะครับ เฮ้ย เล่นอะไรดีล่ะเรา เอ็ม โฟร์ ก็จะว่าไปก็ไม่ได้เล่นหลายคลิปแล้วนะครับ อ๋อเล่น เอ็ม โฟร์ ไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรปืนอะไรเราก็ยิงได้หมดแหละแต่ปืนใกล้ช่วงนี้ขอเป็นสเปซนะครับสเปซที่แบบว่าเข้ามือมากอะ่ะพอเล่นจนติดแล้วไม่อยากกลับไปเล่น เอ็ม พี สี่สิบ เลย หมดยัง ไอ้แก๊งเมืองพีคทั้งหลายพวกเองหมดหรือยัง มีโถมเข้ามาอีกไหมขอแบบเมื่อกี้อีกสักชุดหนึ่งอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใครยิงหลังยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ดีกันนั่งยิ้ม มาเด้ออกมายิงกันดีครับ ออกมายิงกันดีครับโอ้หัวทุกดอก โอ้หัวห้าหกทีหมวกทะลุไว้ล่ะเอ๊ะจำไว้ทีหลังอย่าเปรี้ยวโอเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยมาอีกสองมาดีครับ ก็มาดีครับเอาไว้ละครับเกาะสี่สองคนเกาะสี่สองคนเหลืออีกหนึ่งเกาะสี่เกาะสี่เสื้อเหลืองเกาะสี่เสื้อเหลืองหมดที่ช่วยพี่ช่วยแดบโชว์ไปอีกหนึ่งที โอ้โหเกือบไม่รอดแล้วมาอย่างเยอะครับ เมื่อกี้ถ้าเกิดห้าวกระโดดออกไปซ้ำนี่อาจจะแตกเองได้นะครับต้องอาศัยมุมตึกแอบก่อน ไม่ใช่มุมตึกเดี๋ยวมุมซากเดี๋ยว มุมซากปรัก ไอ้แก๊งพวกนี้ผมว่าเขาน่าจะไปลงกันรอบๆเมืองพีกอะไปฟาร์มแล้วก็วิ่งย้อนกลับเข้ามานะครับของแต่ละคนนี่โคตรอิ่มเลยอะโอ้โหกระสุนยาไอวอล โอ้นี่ไปขนมาจากไหนกันเนี่ยของในพีคนี่ยังไม่เยอะเท่านี้เลยอะครับ อิ่มฉัดประหลัดไม่ได้บอก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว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 ทางทางนี้ก็มาก็มาดีครับมาดีครับ มาครับมาครับมาดิครับมาดิครับมาดิครับ เอ้ยมายังไงเนี่ยทำไมเยอะจังอุ้ยอุ้ยอุ้ยสามสามตัวแตกไปก่อนแล้วกันแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาไงดิเอาไงเอาไงเจ็บเว้ยไอ้ดียิงเจ็บเว้ยผมไม่แน่ใจกี่คนนะน่าจะสองสามคนอย่างต่ำนะครับขอพี่กาเติมยาแป๊บ พี่กาเติมยาแป๊บหนึ่ง โอ้ยเยอะไปไหมมาไม่ให้ซุ่มให้เสียง เฮ้ยไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ เอาเอาแล้ววิ่งที่โล่งวิ่งที่โล่งแบบนี้เอายิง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  มีการจะช่วยมีการจะช่วยเพื่อนเรียบร้อยแตกไปและเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งหลังรั้ว ขอพี่ก้าพันยาลำมวยแป๊บหนึ่ง ขอรำมวยแป๊บหนึ่งโดนยิงที่ตัวแต่ว่าไปพันที่แขนเอออ๋อแล้วยังไงยังไงเอาจะสวนมาดิครับมาดิครับยิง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  เฮ้ย แทบโชว์ไปอีกหนึ่งที อู้วันนี้มันอะไรกันมาไม่หยุดเลยเมื่อกี้เพิ่งตบไอ้ตี้ตรงซากปรักไปนะครับนี่มาอีกตี้หนึ่งอู้และเกาะสี่ด้วย เกาะสี่อย่างเยอะครับ โอ้โหกี่ตัวแล้วเนี่ยที่เจอวันนี้น่าจะสามสี่ตัวได้แล้วนะ วันนี้มันวันของเกาะสี่จริงๆ เฮ้ยเดี๋ยวหาไอวอลเติมแป๊บ มีไหมเนี่ยของเกลือๆกันทั้งนั้นเลยไอคนนี้ล่ะ ไอดีแตกก่อนเพื่อน มีลูกหนึ่งโอเคก็ยังดี เดี๋ยวเราไหลไปดูของตรงฝั่งบ้านฟาร์มก่อนนะครับยิงไว้ตั้งแต่แรกยังไม่ได้เก็บของเลยมัวแต่ไปติดพันไอ้สองตี้นี้ โอ้วันนี้เดือดใช้ได้เลยเมืองพีคเมืองเดียวล่อไปสิบแปดคิวแล้วนะครับ ตรงนี้มีแต่ เอ อาร์ เว้ย แล้วก็มีชั้นสองอีกตัวหนึ่งที่ตายอยู่ตรงหน้าต่าง ขอไอวอลสักสี่ลูกอะตัวเนี้ยไม่ขออะไรเยอะ มีลูกเดียว เออแล้วช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆหนูๆทั้งหลายใกล้จะปิดเทอมกันหรือยัง ช่วงนี้มันช่วงปลายเดือนกุมภาต้นมีนานะครับถ้าเกิดว่าใครปิดเทอมวันไหนเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างคลิปนี้นิดนึงนะครับอยากรู้ความเคลื่อนไหวของน้องๆแต่ละคนนะฮะ และด้านขวามีรถขับมามีมีรถขับเอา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 มีชนมันมีมีมันมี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 ชน มีชนเฉย โอ้โหน่าสงสารเขานะครับ มาด้วยกันปะเนี่ยเหมือนรีบอะเหมือนรีบลงไปเก็บ airdrop อะ ไปไหนแล้ววะ โอ้ยอยู่หลังกล่องอยู่หลังกล่อง แป๊บหนึ่งยังลงไปไม่ได้เขาดักอยู่นะครับเดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยก่อนแป๊บหนึ่งโอ๊ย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 ข้างบนมาอีกข้างบนมาข้างซ้ายก็มาเอาไงเดี๋ยวไอ้นี่ก็ยิงเว้ยเดี๋ยวไอวอลไปก่อนแป๊บหนึ่งฝากไว้ก่อนไอ้สอง เดี๋ยวค่อยเอาคืนนะ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาคนด้านขวาก่อนเอาแล้ววิ่งมาแบบนี้ วิ่งมาแบบนี้อุ้ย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  ยิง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  ยิงยิงยิง เอาปืนมารูดเกือบแตก เมื่อกี้ถ้าดวลกับเขาระยะนั้นแพ้นะครับสเปซมันยิงไม่ถึงต้องถอยมาก่อนให้เขาวิ่งเข้ามาใกล้อีกนิดนึง เฮ้ย แล้วไอ้เมื่อกี้ไปไหนละไอ้ตรง airdrop หายไปยัง วายไปไหนแล้ววะ โอ้โอ้ยและทางด้านบนทางด้านบนยิงอะไรอ่ะ ใช่ไอ้ตัวนี้ปะยิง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  ใช่ตัวนี้ปะครับที่อยู่ตรง airdrop เมื่อกี้แต่งตัวคล้ายๆกันอยู่นะ เออน่าจะใช่แหละมั้งคนสุดท้ายด้วย แสดงว่าแก๊งนี้มาสามคนนะขับรถมาสองแล้วก็วิ่งตามมาอีกคนหนึ่ง ตายเพราะ airdrop แท้ๆ แล้วเมื่อกี้ในโดรนเหมือนผมจะเห็นจุดแดง แถวบ้านด้านบนนี่แวบๆนะครับ มันขึ้นจุดหนึ่งแถวเนี้ย เดี๋ยวเราต้องไปหาไอ้คนนั้นก่อน ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้เนี่ยเขาอาจจะตลบหลังเราได้นะครับ แต่เมื่อกี้มองไม่ถนัดแต่บ้านไหนวะเดี๋ยวไปดูตรง airdrop ก่อนนะครับผมว่าเขาน่าจะไปเก็บ airdrop นั่นไง ตรงบ้านด้านขวามันมีมอไซค์จอดอยู่คันหนึ่ง มันมีรถจอดอยู่คันหนึ่ง ถ้าเขาไม่อยู่ตรงกล่อง airdrop ก็น่าจะอยู่ในบ้านแน่นอนไอ้คนนี้มอไซค์สีแดงด้วย มอไซค์สีแดงแรงฤทธิ์ นี่ไงจริงด้วยอยู่ในบ้านเอาเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหยิงแทบไม่เข้าเกาะสี่ปะเนี่ย เอาจอดด้วยจอดด้วย วิอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน อุ้ยเติมยาเอาหมัดหน่อยวะหมัดเอาเอ้ยเดี๋ยวกระทะเฉยเอาแล้วจะวิ่งวิ่งวิ่งไปไหนเราแม่ โอ้จะเอาหมัดต่อยลืมไปใส่กระทะอยู่เอาออกเลยกระทะแบบนี้ จบและพี่ก้าหมัดอัคคีไปใส่กระทะสกายเป็นยอดกุ๊กแดนมังกรเลยเออ ก็ที่เห็นอยู่นี่ก็คือพี่ก้าร่างสุดยอดนะครับพี่ก้าเลเวลหกนะถ้าต่อยเข้าหัวเนี่ยหมัดเดียวตายนะครับห้าร้อยกว่าแต่ถ้าต่อยเข้าตัวนี่ก็ประมาณสองหมัดนะหมัดละร้อย เฮ้ยแล้วตอนนี้มันเหลือคนสุดท้ายแล้วนี่หว่า โอ้ทำไมคนหมดไวจัง วงยังใหญ่อยู่เลยนะครับ และเหมือนผมจะเห็นเขาแล้วด้วยนะครับคนสุดท้ายวิ่งอยู่ด้านล่าง และเขาก็ยังไม่เห็นด้วย เขาก็ยังไม่เห็นผมด้วยได้เลยเพราะฉะนั้นเองต้องโดนวิชาพี่กล้าหมัดอัคเคจังหวะนี้พี่กล้าสับขาหลอกวิ่งเข้าไปชาร์จและเหมือนเขาจะหันมาและเปรี้ยงเข้าหัวไป
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
เปรี้ยงเข้าเปรี้ยงเข้าเปรี้ยงเข้า หัวไป โอ้โห หัวโยก <laughs> บอกแล้วโคตรแรงนะครับหมวกสามก็เอาไม่อยู่นะถ้าต่อยเข้าหัวเนี่ย <laughs> ขอหมัดเดียวพอ โอเคครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวชุดเก่าพี่ก้าหมัดอัคคีนะ ชุดนี้นี่คิดเองล้วนๆนะครับก็ใส่เล่นกันไปก่อนระหว่างรอ Free Fire อัปเดตใหม่ช่วงสิ้นเดือนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ